ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ จังหวัดอ่างทองจัดประชุมทีมบูรณาการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสองชี้แจงแนวทางการทำโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก วอนช่วยเหลือหญิงวัย สี่สิบเอ็ด ปีป่วยหลายโรคต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้งมีแม่วัย หกสิบสอง ปีคอยเลี้ยงดู ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น เอ ซี ที วี News อ่างทอง สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมเฉลิมศักดิ์ บุญคองมาติดตามมาที่ข่าวแรกกันครับผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่อาคารสำนึกรักบ้านเกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีพันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองพร้อมด้วยข้าราชการทหารอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอาสากู้ภัยจังหวัดอ่างทองเข้าร่วมในพิธี พันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองกล่าวว่ากิจกรรมปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นการสร้างความอุ่นใจและทัศนคติที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชนเป็นการควบคุมอาชญากรรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งได้สั่งการให้ทุกหน่วยระดมกวาดล้างอาชญากรรมในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกำหนดให้มีการปล่อยแถวพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมอาชญากรรมคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญจับกุมคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจับกุมความผิดเกี่ยวกับคดีบ่อนการพนันและตู้ม้าจับกุมความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์จับกุมคดีปล่อยเงินกู้นอกระบบซึ่งจะสามารถสร้างความปลอดภัยและอุ่นใจให้แก่ประชาชนได้ในระดับหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ จังหวัดอ่างทองจัดประชุมทีมบูรณาการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสองเพื่อชี้แจงแนวทางการทำโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญศาลกลางจังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายนิมิตวันชัยธนวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นายทรงพลใจกิ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนำทีมบูรณาการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสองซึ่งประกอบไปด้วยอ่างทองลพบุรี ชัยนาทและสิงห์บุรี ประชุมชี้แจงแนวทางการทำโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานราก สำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้นำข้อสังเกตและข้อชี้แนะจากทีมบูรณาการส่วนกลางเพื่อมาถ่ายทอดให้กับทีมบูรณาการของจังหวัดแต่ละจังหวัดได้ทราบโดยประเด็นสำคัญอยู่ที่หลักเกณฑ์ของการทำโครงการ นอกจากนี้ทีมบูรณาการส่วนกลางยังได้เปิดโอกาสในการจัดทำโครงการซ่อมแซมโครงสร้างของพื้นฐานในอัตราส่วน สามสิบเปอ เปอร์เซ็นต์ ของแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่เหตุผลของโครงการที่เป็นตัวแปรสำคัญโดยข้อเสนอแนะในการทำโครงการให้เข้ากับหลักเกณฑ์ประกอบไปด้วยการดำเนินการวิเคราะห์จุดแข็งที่เป็นศักยภาพของพื้นที่ที่ต้องส่งเสริมโครงการต้องมีลักษณะบูรณาการแบบสามมิติโครงการต้องอยู่ในแผนและมีการสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีโครงการต้องมีความเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในรูปของห่วงโซ่คุณค่ามีการกำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดที่ชัดเจนเป็นโครงการที่สนับสนุนแผนงานที่มีการดำเนินการอยู่แล้วเป็นโครงการที่มีการนำผลงานวิจัยมาต่อยอดมีการดำเนินงานตามแผนแนวประชารัฐเป็นโครงการที่มีระยะดำเนินการประมาณหนึ่งปีและทำเดินโครงการโดยไม่ขัดแย้งกับกฎหมายเพื่อให้ทีมบูรณาการของกลุ่มจังหวัดมีความเข้าใจในการทำโครงการที่สอดคล้องกันต่อไป แรงงานจังหวัดอ่างทองจัดสัมมนาเสริมศักยภาพให้กับให้บริการด้านแรงงานพร้อมต้านภัยยาเสพติดและเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการพระราชดำริ ที่ห้องประชุมวิเศษชัยชาญสารกลางจังหวัดอ่างทองนายรณชัยจิตวิเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาเสริมศักยภาพการให้บริการด้านแรงงานพร้อมกับต้านภัยยาเสพติดและเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการพระราชดำริโดยมีนายนฤดลบรรดาศักดิ์รักษาราชการแทนแรงงานจังหวัดอ่างทองอาสาสมัครแรงงานผู้นำแรงงานเข้าร่วมโครงการกว่าหนึ่งร้อยคน นายนฤดลบรรดาศักดิ์รักษาราชการแทนแรงงานจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าสืบเนื่องจากกระทรวงแรงงานได้มีหน่วยงานในระดับอำเภอและระดับท้องถิ่นจึงได้จัดตั้งอาสาสมัครแรงงานในการให้การช่วยเหลือด้านแรงงานแก่ประชาชนเพื่อเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่แรงงานในพื้นที่แรงงานจังหวัดอ่างทองจึงได้จัดสัมมนาเสริมศักยภาพการให้บริการด้านแรงงานพร้อมต้านภัยยาเสพติดและเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการพระราชดำริโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีและร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อศึกษาแนวทางตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการพระราชดำริเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านแรงงานพร้อมเทคนิคการประสานงานและก่อให้เกิดการบูรณาการด้านอาสาสมัครแรงงานและเพื่อถ่ายทอดแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครแรงงานซึ่งกันและกัน และที่สุดเพื่อส่งเสริมความรู้ศักยภาพอาสาสมัครแรงงานต้านยาเสพติดเพื่อให้อาสาสมัครแรงงานผู้นำแรงงานสามารถปฏิบัติงานแทนหน่วยงานแรงงานในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
นี่นะ ของเราก็เหมือนกันเราไม่ต้องรู้ทั้ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองจัดอบรมเสริมสร้างความรู้และความชำนาญในงานจราจรเพื่อป้องกันปัญหาและช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ ที่ห้องประชุมขุมทรัพย์ความรู้จังหวัดอ่างทองตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองจัดการอบรมเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองอ่างทองเรื่องระเบียบกฎหมายการจราจรพร้อมช่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทองโดยการดูแลการจราจรในช่วงเช้าตามแยกและสถานที่โรงเรียนเพื่อป้องกันปัญหาการรถช่วยอุบัติเหตุ พันตำรวจโทมานพเครือทิมสารวัตรจราจรสภ.เมืองอ่างทองกล่าวว่าเป็นที่น่ายินดีที่ทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองอ่างทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศกิจได้มาช่วยดูแลงานจราจรภายในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองในช่วงเช้าและช่วงเย็นตามแยกต่างๆและสถานที่โรงเรียนจึงได้ร่วมมือกับทางเทศบาลเมืองอ่างทองจัดอบรมเสริมสร้างความรู้และความชำนาญในงานจราจรเพื่อป้องกันปัญหาและช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุต่อไป วอนช่วยเหลือหญิงวัย สี่สิบเอ็ด ปีป่วยหลายโรคต้องฟอกไตอาทิตย์ละ สาม ครั้ง อาศัยอยู่กับแม่วัย หกสิบสอง ปีคอยเลี้ยงดู ด้านเทศบาลเมืองอ่างทองช่วยเหลือหาที่พักและเครื่องใช้จำเป็นให้ตามระเบียบของทางราชการ ที่บริเวณบ้านรัตตัญญูห้องพักที่ ยี่สิบเก้าทับสิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสารแดง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง นายอเนกทองชื่นจิตรองนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนมอบเงินจำนวนหนึ่งและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กำลังใจกับครอบครัวของนางรัชนีล่าสิงห์หรือกุ้งอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงภูมิแพ้โรคไตหอบหืดกระดูกพรุนและต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้งโดยได้รับความช่วยเหลือจากเทศบาลเมืองอ่างทองได้จัดหาที่พักและรถในการเดินทางไปฟอกไตฟรีและยังขาดแคลนเงินที่จะต้องใช้ในการฟอกไตและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนอกเหนือจากทางราชการจะช่วยได้ นายอเนกกล่าวว่าหลังทราบว่านางรัชนีต้องนอนป่วยมากว่าสิบปีด้วยโรคความดันสูงภูมิแพ้โรคไตหอบหืดกระดูกพรุนขาทั้งสองข้างบริเวณใกล้สะโพกและต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้งครั้งละสี่ชั่วโมงโดยปัจจุบันได้ฟอกไตที่คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งไม่สามารถออกไปทำงานหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ต้องลาออกจากงานได้รับเงินประกันสังคมมาจำนวนหนึ่ง โดยนางรวิวรรณแตงทองอายุ หกสิบสอง ปีผู้เป็นแม่มีรายได้จากการรับจ้างรับรีดเสื้อผ้าประมาณเดือนละ สองพัน บาทต้องคอยดูแลอยู่กันตามลำพังสองชีวิตอาศัยอยู่ที่บ้านพักรัตตัญญูเทศบาลเมืองอ่างทองซึ่งนายชัยสุวพันธ์นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองจึงได้เข้าให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการโดยมีที่พักฟรีและการช่วยเหลือตามอัตภาพแต่ยังขาดแคลนเงินที่ต้องใช้ในการฟอกไตและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนอกเหนือจากทางราชการจะช่วยได้จึงอยากขอวอนผู้ใจบุญที่มีจิตศรัทธาและจิตเมตตาช่วยเหลือครอบครัวนางรัชนีต่อไป
นี่อาศัยอยู่กับแม่
ชาวบ้านพบเรื่องแปลกแตนสร้างรังปิดตาพระพุทธรูปทางพระลูกวัดเกรงว่าถ้าปล่อยไว้จะไม่ปลอดภัยจะเป็นอันตรายกับญาติโยมที่มาทำบุญ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องแปลกมีตัวแตนสร้างรังปิดตาพระพุทธรูปที่บริเวณซุ้มประตูรั้วของวัดโบสถ์วัดชัยสิทธิธารามเลขที่ห้าสิบบ้านชัยฤทธิ์หมู่ที่ห้าตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองหลังได้รับแจ้งจึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าบริเวณซุ้มประตูรั้วทางเข้าโบสถ์มีแตนทำรังอยู่บนบริเวณหน้าองค์พระพุทธรูปปางพระประธานพรที่ตั้งอยู่ด้านบนซุ้มรั้วของทางเข้าโบสถ์โดยพระพุทธรูปเป็นเนื้อปูนพบเรื่องแปลกโดยนายรุ่งโรจน์พลอยคำอายุห้าสิบหกปีนายกอบตชัยฤทธิ์เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อสี่เดือนก่อนได้สังเกตเห็นมีตัวแตนเริ่มทำรังซึ่งยังมีขนาดเล็กอยู่ทางพระลูกวัดเกรงว่าถ้าปล่อยไว้จะเป็นอันตรายกับญาติโยมที่มาทำบุญจึงทำการไล่และทำลายรังแตนแต่ปรากฏว่าพระลูกวัดโดนแตนไล่ต่อยได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันหลังจากนั้นไม่นานก็พบว่ามีตัวแตนมาทำรังอีกณจุดเดิมคือเริ่มจากบริเวณดวงตาพระลูกวัดจึงไม่กล้าไล่และทำร้ายรังอีกเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกเพราะปกติตามพฤติกรรมของแตนจะชอบทำรังตามกิ่งไม้ก้ามไม้ขนาดใหญ่ซึ่งบริเวณวัดมีต้นไม้ล้อมรอบแต่กลับมาทำรังบนหน้าองค์พระซึ่งเป็นเนื้อปูนและเคยไล่แล้วก็ยังกลับมาทำรังณจุดเดิมอีกจึงปล่อยทิ้งไว้จนตอนนี้ตัวแตนทำรังขนาดใหญ่ขึ้นจนปิดตาองค์พระทั้งสองข้างจึงเป็นภาพที่แปลกกับผู้พบเห็น ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาทไข่ไก่เบอร์ศูนย์แผงละเก้าสิบบาทเบอร์หนึ่งแผงละแปดสิบบาทปลานิลกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทแตงกวากิโลกรัมละสิบหกบาทผักชีกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทมะนาวเบอร์กลางหนึ่งร้อยผลต่อหนึ่งร้อยยี่สิบบาท บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้แล้วนะครับกับราคาสุดคุ้มเคเบิลเก้าสิบช่องเก้าสิบรายการบวกอินเทอร์เน็ต ยี่สิบทับเจ็ด เมกะไบต์เพียงเดือนละหกร้อยเก้าสิบบาทสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า หก สอง ห้า สี่ แปด ห้า คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ในเวลา เก้านาฬิกา สิบสี่นาฬิกาข่าวภาคค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาเที่ยงคืนและตีสี่และติดตามได้อีกช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ ซี ที วี นิวส์ และที่ YouTube Angthong Channel สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์บุญคองและทีมข่าว เอ ซี ที วี News ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบาย หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักที่ ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ในหนึ่งวันเราปล่อยให้ร่างกายอยู่นิ่งๆกัน เป็นผลให้เกิดไขมันสะสมลงพุงปวดหลังหนักบ่าเลือดเดินช้าหัวใจอ่อนแอแต่ปัญหาทุกอย่างกำลังจะหมดไป ขอต้อนรับ
ในที่ประชุมครม.นะคะบอกว่าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาจะเป็นช่วงเวลาออกกำลังกาย
อ้าวอ้าวขอเรียนเชิญทุกคนลุกขึ้นมาขยับกันให้มากขึ้น
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
แค่วันละสามสิบนาทีจะท่าไหนก็ได้เอาที่สบายใจเลย จะโบก จะรีด จะชก ชกชก หรือจะย่อก็จัดไป หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ลุกขึ้นมาแล้วเริ่มแกว่งแขนไปเบาๆ ไปข้างหน้า ไปข้างหลัง ปล่อยแรงไปตามธรรมชาติ เอาละ พร้อมนะ ไม่ยากใช่ไหมเล่าแค่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ active ขึ้นไม่ต้องเดินทางแค่ลุกขึ้นมาขยับก็ลดพุงลดโรคสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้ากันนะพี่น้องทั้งหลายอ้าวสสสชวนมาขยับลดพุงลดโรค